วันเดียวเท่านั้น นี่อีกไม่นานเท่าไหร่นี่ <laughs> นี่นะจ๊ะ เมื่อวานเราจบตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ การตรวจดูอายุสังขาร ของตัวเองได้
เอา
มันดีนะ
ดี
ว่าเราจะหมดอายุขัยเมื่อไหร่ ถ้าเป็นปุถุชนธรรมดาก็จะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต จะได้ คิดที่จะ ละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส สั่งสมบุญบารมีให้เต็มที่ หรือจะเขียนวินัยกงวินัยกรรมแล้วก็ว่านี่นะ <laughs> วินัยกรรมวินัยเวรแล้วก็เขียนไปเรื่อยๆ
วินัยบุญ
<laughs> วินัยบุญ ยกถวายวัดหมด
ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็เอาบุญติดตัวไปเนาะ
ใช่ครับใช่
<laughs> มันต้องเปลี่ยนเพราะที่นู่นเนี่ย คือกฎเกณฑ์ของทางโลกมันอย่างหนึ่ง
ครับ
กฎเกณฑ์ในปรโลกอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แบงค์ในเมืองมนุษย์ เอาไปใช้ในปรโลกไม่ได้ นี่จ้ะ มันแปลกทีเดียว เพราะกฎทางโลกเขาใช้อย่างนี้ กฎทางนั้นเขาอีกอย่างหนึ่งนี่ต้องศึกษานะเดี๋ยวไปรู้ก็ไปเผาแบงค์ เผาแบงค์มั่งเผาบ้านเผานู่นเผานี่ เอาจริงๆนะจ๊ะ เผารถเผาสารพัด เอามันคนละกฎกันจ้ะเผาก็ได้ขี้เถ้า
ใช่
มันต้องรู้หลักวิชาในการเปลี่ยน
ครับ
ต้องแปรเปลี่ยนสภาพก่อน
ครับ
จากของหยาบไปเป็นของละเอียด ด้วยจิตที่เป็นกุศล ในแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ และก็ คือเอาไปบริจาคทานหรือทำทานกับเนื้อนาบุญอย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นดวงบุญใสๆเอาละตอนนี้แหละ เรามี นี่แหล่งแห่งมหาสมบัติ
ครับ
ที่จะเอาไปใช้ในปรโลก ซึ่งเขาไม่มีการทำมาหากินกันเนี่ยไม่มีการทำมาค้าขาย นี่จ้ะ ไอ้ตรงนี้ไปเนี่ย แล้วก็แปลอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ
โอ้
เป็นทิพยสมบัติ
ครับ
เป็นอาหารทิพย์ เป็นวิมานมีบริวารมีสวนมีสระมีโน่นมีนี่อะไรต่างๆตามกำลังแห่งบุญ อย่างนี้นะ
ครับ
อย่างนี้เขาไปใช้ตรงโน้น
ครับ
อย่างโน้นเอาไปใช้ตรงนี้ก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เหมือนกันจ้ะ เมื่อพระมหากัสสปะได้ตรวจโดยอายุสังขารของตัวท่านเองแล้ว มีที่ไหนมั่งในที่ตรวจได้มั่ง
เออ
นี่เนาะ แต่ว่ามักจะเอาไปให้เขาดู นี่นะ แล้วก็พบว่า อายุสังขารของท่านเหลือเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ดังนั้นพอถึงรุ่งเช้านี่ถ้าเป็นเราเราก็ตกใจนะ
ใช่
โอ้ตาย
ตาย
เหลือวันเดียวเหรอ
ตาย
ตายยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
นี่นะแต่ที่พระอรหันต์นะจ๊ะ
ครับ
ไม่หรอก ท่านเลยความรู้สึกนั้นไปแล้ว เพราะว่าท่านมีนิพพานเป็นอารมณ์นี่นะ คือใจของท่านจะบริสุทธิ์ ไม่ ยึดเหนี่ยวในอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น แบบที่ปุถุชนเขายึดเหนี่ยว ใจท่านจะนิ่งๆว่างๆมีสุข อยู่ภายใน อารมณ์ของ พระนิพพาน ที่อยู่ภายใน อย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเรายังไปไม่ถึงนั้นเราก็ลองทำได้นะ ลองทำใจ ไม่ยึดเหนี่ยวอะไร ไม่ผูกพันกับ อารมณ์ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าดีหรือร้ายไม่ยินดีไม่ยินร้าย เป็นหนุ่มสาวอารมณ์เดียวแต่ต้องอารมณ์ดี
ครับ อืม
อารมณ์ดีอารมณ์เดียวงี้เนาะ เดี๋ยวจิตจะค่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ตายเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยว
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
จนเห็นความบริสุทธิ์ภายใน แต่นั้นพอถึงก็รุ่งเช้าพระมหากัสสปะจึงบอกแก่เหล่าพระภิกษุสงฆ์ ที่พำนักอยู่ที่วัดเวรุวันว่า เราจะปรินิพพาน
อืม
นี่จะใช้คำนี้
ครับผม
ไม่เหมือนเราจะตายที่ นี่นะจ๊ะ
ครับ
ทำไมใช้คำว่าปรินิพพาน แปลว่าเราจะ ดับขันธ์ทั้งหมดแล้ว ที่เหลือขันธ์สุดท้ายเนี่ย
ครับ
ขันธ์ห้าเนี่ย เข้าสู่อายตนะนิพพานด้วยธรรมขันธ์ ธรรมกายอรหันต์อรหัตผลของนั่น
ครับ
นี่นะ เราจะปรินิพพาน บอกพูดธรรมดาอย่างเงี้ยด้วยหน้าตาชื่นบาน
ครับ
อย่างนี้นะ ไม่ใช่จืดใจหงอยสนิทจัง นี่นะอย่างปุถุชนทั่วไป
ครับผม
เราจะปรินิพพานบอกตำแหน่งได้เด้อ
อ๋อ
รู้ว่าเหลือแค่เท่าไหร่
ครับ
และจะไปที่ตรงไหน
นะ
อย่างนี้นะ
ครับ
<laughs> เราไปดูซิว่ามีใครอย่างนี้ได้บ้าง
เออ
นี่ เราจะปรินิพพานที่กุ
พุทธสัมปตะ บรรพต
จากกุกุตสัมปตะบรรพตในเวลาเย็นของวันนี้
อ๋อ
ด้วยอาการชื่นบาน
ครับ
นี่จ้ะ ตามทันไหม
ทาน
เอาอีกนิดหน่อยก็แล้ว
เอาอีกครั
พอถึงเวลาเย็น พระมหากัสสปะเถระ ท่านก็ได้เดินทางมาที่ กุกุตะสัมบัตบรรพต
เออ
ซึ่งเป็นสถานที่ <laughs> ที่ท่านจะ
ปรินิ
ปรินิพพานถูกต้องอย่าง
เออ
นี่เนาะ โอ้
โอ้
รื่นลมเหลือเกิน
ครับ
นี่มาด้วยอารมณ์บันเทิง
ครับ
รู้สถานที่ แปลว่าท่านก็ต้องเห็นต่อเหมือนกันว่าทำไมท่านต้องมาที่นี่
อ่า
เพราะโลกนี่ก็กว้างเหลือเกิน
ใช่
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เราคงต้องสันนิษฐานกันดู
ครับ
เอ๊ะโลกก็กว้าง ทำไมเลือกเอาที่ภูเขานี้
ครับผม
อีกทั้งท่านก็เหาะเหินเนินอากาศได้ เราจะเลือกไปที่ อุตรกุรุทวีปก็ได้
เออ
ภพวิเทหทวีป
ครับ
หรืออปรโคยานทวีป ที่มนุษย์หน้าเหลี่ยมหน้าจั่วหรือ หน้า กลมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ก็ได้ แต่ทำไมไม่ไปนี่นะ
ครับ
อย่าว่าที่ตรงนี้เลย นี่นะ ไปที่ ป่าหิมพานต์ก็ยังได้
เออ
มาถึงแล้ว นี่ ท่านก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา
อ๋อ
โปรดมหาชนเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
นี่นะ โปรดมหาชน
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าท่านโปรดเรื่องอะไร
ครับ
ก็คงพูดว่าจะดำเนินชีวิตกันอย่างไร
นี่
ที่ยังอยู่นะส่วนทำไมท่านต้องมาที่ตรงนี้ท่านอาจจะพูดก็ได้
ครับ
อาจจะเล่าเรื่องราวให้ฟังก็ได้ว่าที่มาตรงนี้เพราะ
เออ
อาจจะพูดถึงอบุปกรรมหรือสิ่งที่เกี่ยวเนื่องต่อไปในอนาคต
เออ
มาที่มาตรงนี้เนี่ย
ครับ
เพื่ออนาคต
อืม
และเผื่อบางคนฟังแล้วอยากตั้งความปรารถนาไปในอนาคต
เออ
ถ้า ในตอนนั้นยังไม่บรรลุ
ครับ
มรรคผลนิพพาน ยังไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลย
ครับ
ก็ถือโอกาสเป็นช่วงสุดท้าย
เออ
เพราะยังไงก็ต้องมีมหาชนหนึ่งในนั้นนะต้องถามทำไมท่านต้องมาตรงนี้
ตรงนี้
อันนี้ไม่ใช่ถ่วงเวลานะมันเรื่องจริง เราต้องคุยกันอย่างนี้ไง แต่อย่าถือสาครูไม่ใช่
ไม่ครับ ชอบ
ตัดช็อตแบบว่าครั้นพอท่านแสดง
พระธรรมเทศนา
จบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ท่านก็ได้เดินเข้าไป
อ่า
นี่นะจ๊ะ
ครับ
เข้าไปในซอกของ กุกกุตะสัมปตะบรรพต
อ่า
ซึ่งภูเขาตรงเนี้ยมีลักษณะแตกต่างจากทั่วไป
อ่า
นี่นะจ๊ะ
แตกต่าง
เป็นภูเขาสามลูก
นี้
นี่จ้ะ
เออ
เดินไปในระหว่างภูเขาสามลูก
เออ
นี่
ครับ
นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อครับแต่อย่าง ครับ
หลังจากจากลา
ครับผม
มหาชนแล้ว
ครับ
ก็เดินไปที่ซอก
อ่า
ภูเขากุกตะสัมปตะบรรพต
ครับผม อธิษฐาน
ภูเขาสามลูก
ครับ
มีช่องอยู่แล้ว
ครับ
นี่นะจ๊ะ ท่านก็
นั่ง
ถูกต้องจ้ะนั่งสมาธิเข้าฌานสมาบัติ
เออ
และก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากเราสิ้นอายุสังขารเข้านิพพานเมื่อใด ก็ขอให้ภูเขาสามลูกนี้
อ่า
ถูกต้องจ้ะ
เออ
จงมารวมกันเป็นภูเขาลูกเดียว
โอ้
เพื่อบรรจุร่างของเราเอาไว้อยู่ภายใน
อ่า
รอวันเวลาที่พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ท่านจะเสด็จเดินทางมาสลายร่างของเราบนฝ่าพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์
โอ้
นี่จ้ะ รู้ขนาดนี้
โอ้
นี่นะจ๊ะ
โอ้
นี่
ครับ
พอมาถึง จุดตรงนี้นี่นะ
ครับผม
หลายคนคง แอบนิดๆแอบสงสัยว่า
อ่า
why
ทำไม
ทำไมพระมหากัสสปะเถระถึงได้ตั้งจิตอธิษฐานลงไปเช่นนั้น
ใช่ครับ
ทั้งๆที่ท่านสามารถปรินิพพานด้วยอาการปกติ
ก็ได้
อย่างที่พระอสีติมหาสาวกรูปอื่นๆเขาทำกัน
ก็ได้
ก็ได้
เออ
เช่นลอยไปในอากาศแล้วเข้า เตโชสมาบัติ ไฟลุกพลึบ
เออ
อัฐิก็เป็น พระธาตุ
ครับ
นี่อาจารย์ ลอย ไปในที่บรรจุ เพื่อให้มหาชนได้ เคารพสักการะบูชา เป็นเนื้อนาบุญแม้ ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะได้ระลึกนึกถึงท่านและจะได้ดำเนินชีวิตแบบท่าน นี้นะ
ครับ
แต่ท่านกลับไม่ทำและเลือกจะทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ทำแบบพระอสีติมหาสาวกรูปอื่นเขาทำกัน ก็เพื่อ จะรอคอยให้พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จเดินทางมาสลายร่างให้กับตัวท่านด้วยฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์ ถ้าเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้น เราจะพบว่า จริงๆแล้วเนี่ย พระมหากัสสปะเถระท่านเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นท่านก็คงไม่มีความคิด ที่จะไปรบกวน <laughs> พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย
ใช่ครับ พระศรี
ไม่ควรจะอาจเอื้อมถึงขนาดนั้น
ครับ
ซึ่งเป็นถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายของภัทรกัปนี้
ครับ
เสด็จมาสลายร่างของท่านแต่อย่างใด
เออ
จริงๆแล้วท่านไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้น
ครับ
แต่ที่ท่านต้องอธิษฐานจิตลงไปเช่นนี้
ครับเพราะ
ก็เป็นเพราะท่านได้เห็นถึงบุพกรรมในอดีต
เออ
ที่ตัวท่านและพระศรีอริยเมตไตรได้เคยกระทำร่วมกันมา
อ๋อ
ในสมัยที่เกิดเป็นช้างมงคลพระที่นั่ง
ครับ
ส่วนพระศรีอริยเมตไตรทรงเกิดเป็นนายหัตถาจารย์
โอ้
ดังนั้นเมื่อเรื่องราวทั้งหมดยังตกอยู่ภายใต้กฏแห่งกรรม ซึ่งให้หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะจ๊ะ แล้วก็ ยังไม่มีผู้ใดสามารถรื้อผังใหญ่แห่งวิบากกรรมตรงนี้ไปได้
ครับ
แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ท่านก็ยังไม่ได้สามารถที่จะไปรื้อผังแห่งวิบากกรรม
โอ้
ในอดีตที่แต่ละพระองค์ทรงเคยกระทำผิดพลาดเอาไว้
โอ้
นี่นะจ๊ะแต่ว่าหลุดพ้นจากอันอื่นได้เพราะหมดกิเลส
โอ้ ครับ
หมดกิเลสก็หมดกรรมไปโดยปริยาย
ครับ
นี่นะจ๊ะใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
หมดกิเลสก็หมดกรรมเมื่อหมดกรรมก็หมดวิบากกรรม
ครับ
ถึงแม้มีอยู่ก็เป็นอโหสิกรรมไม่อาจจะส่งผล เพราะว่าหลุดไปแล้ว
ครับ
จากวัฏฏะ เห็นไหมจ๊ะ เหมือนใครจะตามทวงหนี้
อ่า
แต่ว่าอยู่บนโลกมนุษย์แต่นั่งขี่จรวดไปแล้ว
เออ โอ้
โอ้โน่นไปอยู่ดาวอังคาร
หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ไหม
หมดสิทธิ์
<laughs> อย่างนี้เนาะ
เออ
ตามทันไหม
ผ่านค่ะ
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.